วันนี้นะคะ จะพามาเที่ยวแม่แตงค่ะ ล่าสุดเราไปมาคือประทับใจมากๆ เพราะว่าที่พักเขาน่ารักสุดอะไรสุดที่พักนี้นะคะรถเล็กสามารถขึ้นมาได้เลยนะ บรรยากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวมาดูห้องพักเขากัน นี่เลยค่ะ มีความเป็นญี่ปุ่นนะคะ ห้องพักสวยบรรยากาศดีมากทุกคน คือเปิดมาแล้วว้าวเลยอะแถมห้องสะอาดสะอ้านด้วยนะ ห้องน้ำก็คือใช้ได้เลยกว้างเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูระเบียงห้องเขานิดนึงนะคะ คือวิวดีงามมากเห็นรอบด้านเลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งพักชิลๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าพรุ่งนี้กันนะคะ ถ้าเกิดมีหมอกคือวิวน่าจะดีมากๆเลยนะ เพราะว่าวันที่เรามาอากาศค่อนข้างเย็นแล้วค่ะ
อันนี้เป็นลูกผสม
วันนี้เราขออนุญาตเจ้าของที่พักไว้นะคะ ว่าอยากจะเข้าไปดูสวนไม้กินแมลงที่เขาปลูกค่ะ นี่เลยพี่เขาปลูกไม้แปลกๆเยอะมากทุกคน
เนี่ยจะเห็นว่านี่คือแมลงที่มันเข้าไป
ที่เคยเห็นแต่ในสารคดีไม่คิดเลยว่าจะมีอย่างนี้ในไทยเยอะแยะไปหมด
ตระกูลไม้แต่อันนั้นจะเป็นก็เรียกไม้
มีทั้งไม้แปลกๆ แล้วก็พวกกล้วยไม้ด้วยนะคะ ลายคือแปลกมาก ดอกไม้คือดีงามสวยมากไม่เคยเห็นเลยค่ะ
นี่ก็เป็นอีกตัว ไม่ได้พ่นยาเลย
อันนี้พี่เจ้าของเขาให้ชิมผลกาแฟสดๆค่ะ เพิ่งเคยกินครั้งแรกก็เออหวานๆหอมๆดีนะ พอเดินจนเหนื่อยนะคะ ก็ขอกลับเข้ามานั่งพักที่ที่พักนิดนึงนะคะ เขาก็มีชาวางไว้ให้เราชงทานได้เลยนะ จิบชาไปชมวิวไปเพลินมากทุกคน พอตกเย็นเริ่มหิวนะคะ เราอะจองเป็นแบบอาหารเย็นกับอาหารเช้าเนาะ คืออาหารเย็นที่เขาเตรียมให้เราอลังการมาก อาหารที่นี่นะคะมีความแบบโฮมมี่นะ แถมยังอร่อยด้วยค่ะ มาที่นี่กินดีอยู่ดีแน่นอน แล้วเราก็ได้จองบริการพาขึ้นดอยม่อนเงาะไว้สำหรับพรุ่งนี้ด้วยค่ะ เช้าอีกวันเราก็คือตื่นเช้ามากทุกคนเพื่อให้ทันพระอาทิตย์ขึ้น พี่เขาก็มีพานำเดินด้วยนะคะ พาไปจุดชมวิวนะ พอพระอาทิตย์ขึ้นเริ่มสว่างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ยอดดอยม่อนเงาะกันค่ะ วิวระหว่างทางคือสวยงามมาก วันนี้โชคดีมากนะคะ มีหมอกด้วย และแล้วนะคะ เราก็เดินมาถึงยอดดอยม่อนเงาะนะ คุ้มค่ามากๆค่ะ ใครมาพักถ้ามีโอกาสก็แวะขึ้นยอดดอยม่อนเงาะเหอะสวยมาก อย่าลืมพกรองเท้าผ้าใบมานะคะ พอกลับมาที่พักคือแบบโอ้โหสวยงามมากทุกคนหมอกเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เก็บบรรยากาศทางเดินไปห้องพักนะคะ หมอกแบบโหรอบตัวเลยทุกคน เข้ามาห้องพักคืออึ้งกว่า วิวสวยมาก แล้วพอชมวิวที่ระเบียงนะคะ คืออลังการมากทุกคน ห้องพักนี้คือดีงามมาก ใครมีโอกาสขึ้นแม่แตงเชียงใหม่คือมาเถอะที่พักชื่อสวนสายหมอกโฮมสเตย์นะคะ บรรยากาศชิลๆอย่างนี้เลยทุกคน พอนั่งเล่นสักพักเราก็มาทานอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าที่พี่เขาเตรียมไว้ให้เราวันนี้คือดีงามมากค่ะ มีขนมปังโฮมเมดแล้วก็แยมผลไม้ เป็นแยมสตรอเบอรี่แล้วก็แยมลิ้นจี่นะคะ พี่เขาทำเองด้วยนะ อร่อยมาก ใครอยากสัมผัสบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะ ลองติดต่อไปที่เพจเขาได้เลยนะ เป็นวันหยุดพักผ่อนที่คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ